เคียว <coughs> เคียวเคียวเคียว เคียวเคียวก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ เราก็มาพูดถึงประวัติของเคียวกันก่อนเนี่ยนะฮะเคียวเนี่ยนะฮะเป็นอุปกรณ์การเกษตรชนิดหนึ่งนะครับผมที่คนอีสานหรือว่าชาวนาต่างๆเนี่ยใช้ในการเกี่ยวข้าวนะครับผมซึ่งประวัติของมันเนี่ยถูกสร้างแล้วก็พัฒนาขึ้นมาจากอาวุธในสมัยเทพนิยายนะครับผมของโรมันแล้วก็ถูกพัฒนามาใช้ในการเกษตรนะปัจจุบันนะครับผมมันเกี่ยวอะไรกับเกมวะเนี่ย
A few inches later.
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
Let's do this ดูทรงผมซะก่อนเอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในเจ้าคนเดิมกับรายการ Just for เพิ่งตื่นนะครับผมฮ่าตื่นมาก็ทำคลิปเลย พี่หล่อมากเลยครับผมตื่นมาก็ทำคลิปให้ผมดูเลย ไม่ใช่อะไรหรอกที่อยากทำก็เพราะว่า RPM มันแพงนะครับผม <laughs> โอเคนะวันนี้เรามาเล่น Mina กันนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ buff มานะครับผมแล้วก็เจอใน rank เนี่ยแบบประปรายประปรายนะฮะแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะเอามาเล่นนะครับผมเพราะว่า ผมอยากเล่นนะครับผมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอาง่ายๆก็คืออยากเล่นนั่นแหละนะฮะมันเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับผมแล้วก็รับมือกับตัวที่ตีไว ตีไวๆเนี่ยเก่งมากๆเลยนะฮะ เอา นาคลอดนาคลอดโอ้โหมีการป่วนฟ้าเราด้วยนะฮะในจังหวะนี้ เรา ยังไง โอ้โหเอลสูลากออกไปให้แล้วโอเค เฮ้ยอีกรอบปะล่ะอีกรอบปะล่ะอย่างงี้มันต้องอีกรอบแล้วเพื่อนมันต้องอีกรอบแล้วมันต้องอีกรอบแล้ว <laughs> ว้าวว้าว Mina สายป่วนของแท้เขาเล่นอย่างนี้กันนะฮะคำนวณเวลาที่นาครอสเขาจะตี buff เสร็จนะครับผมซึ่งตอนนี้เรียวมะเราเวล3ไปแล้วนะ <laughs> เราเล่นเป็นเรียวมะสายป่านะฮะในเกมนี้โอ้โห โอ้โห มาช่วยเลนบนนิดนึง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 อปาดปรืดเอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโรลิออนถอยก่อนไหมเพื่อนโอเค นะครับโรลิออนบอกอ๋อ เจ็บดักซะเหลือเกินแต่ไม่เป็นไร Mina ผู้นี้จะมาปกป้องโรลิออนเอง โอ้มีการลากเหมือนกันมีการลากเหมือนกันเรียวมะเราโอ้โห บอกเลยว่าเรียวมะนำนะครับผมในเกมนี้เรียวมะนำแน่นอน อามานี่มาให้เรียวมะผมแทงหน่อยโอ้โหไม่ได้อยากจะฆ่าเลยนะครับไม่ได้อยากจะฆ่าเลยจริงๆนะนี่ <laughs> นักรอดนักรอดเวลอะไรแล้วเพื่อนโอ้เวล4แล้วโอ้โห แทงวืดโชว์ไปหนึ่งดอกแทงวืดโชว์ไปหนึ่งดอกเก็บให้หมดเก็บให้หมดต่อได้ หรือเปล่า โอ้ยแต่เยอะนะเยอะนะโอเคแค่ดึงก็พอแค่ดึงก็พอเสียเวลา ไปทำการเสียเวลาให้ฝั่งตรงข้าม เพราะเพื่อนเอามังกรแล้วฮะเอาเสียเวลาอีกรอบปะล่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ฮึบเอาจะอุ้ยมันติดคือเหรอทำไม buff ไม่มา what the heck what the heck เอามาหน่อยมาหน่อยฮะ มีปาดดูดเลือด ช่วยหน่อยเฮล โอ้ยืนอย่างนาน แค่มาแค่นี้ก็หมดแล้วเพื่อนมันหมดตั้งนานแล้วครับ <laughs> แต่ผมก็จะเปลี่ยนของ sup เป็นของ sup ล้างนะครับผมน้องๆอาจจะถามว่าพี่ครับ พี่เปลี่ยนล้างทำไมครับในเกมนี้ออกเกราะไม่ดีกว่าเหรอครับ ในเกมนี้นะฮะมีทั้งแกล็กแล้วก็อิลูเมียนะครับผมที่พร้อมจะ stun ใส่หัวเราตลอดเวลานะฮะเราก็เลยต้องล้างให้เพื่อนๆนะครับผมเรียกได้ว่าล้างทุกซอกทุกหลืบนะฮะให้สะอาดหมดจดนะครับผมแล้วก็โอ้โหมึงดึงผิดตัวแล้วครับ พี่อ้วนพี่อ้วนนายดึงผิดตัวแล้วครับโอ๊ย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 โอเครับป้อมให้2ดอกโอเคกลับมา come back to me come back to me กัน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 ทุกสิ่งทุกอย่างหนีไปหนีไป <laughs> โอ้โห ถ้ารู้ว่าจะตายนี่น่าจะสวนเนาะน่าจะสวนไปเลย กลับมาเล่าจ้านาคลอสยังไงเฮ้ยเจอเคียวพี่หน่อยเป็นไงเล่านาคอสลอยไปแล้วนาคอสบอก ไม่ได้อยากลอยเลย <laughs> ไม่ได้อยากลอยเลยแต่เธอทำให้ฉันลอยนาคอสบอก โอ้โหโรลิออนนายทำให้นาคอสลอยได้แสดงว่านาย ชาติหน้าชาติก่อนนายเกิดเป็นชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมโอ้โหโอ้โห โอเคโอเค มาตีหนูหน่อยมาตีเอ้ย วับวับต่อหน้าเลยเพื่อนหายแวบต่อหน้าเลยครับ ตอนนี้ผมอยากให้คาเฟนี่ตีผมมากเลยฮะ เดี๋ยวมาจัดการ เพราะว่าคาเฟนี่ตีเราเนี่ยบอกเลยว่าจุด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 เอาดึงผิดตัวอีกหรือเปล่าดึงผิดตัวหรือเปล่า <laughs> เกี่ยวส่วนเป็นนี่หน้าไงนะเพื่อน เอ้ย ทุกการโจมตีปกติของเรานะครับผมแล้วก็ ทุกฮิตที่โดนโจมตีนะครับมันจะเพิ่ม stack ข้างล่างเห็นไหม แล้วพอ stack เต็มเราจะกด skill หนึ่งได้อีกรอบแล้วก็ skill หนึ่งของเราเนี่ยมันจะเป็นเอาเรียกได้ว่าแบบพิเศษนะฮะมันจะดูดเลือดนะครับผม เคยเห็นปะดูดแบบดูดน้ำผลไม้โดยคำเฮ้ยเอ้ยจะป๊อปแบบนั้นเลยเอาแบบนั้นเลยเอาแบบนั้นเลยจะเต็มแล้ว ยังไงต่อ มันจะดึงปะเนี่ย เอ้ย stack จะเต็มแล้วอ่ะดึงมาผมไม่โดนเฉยโอ้ stack หายวะ stack หายไปแล้วแต่เกี่ยวได้อยู่นะแต่ไม่น่าตายนะ <laughs> ไม่น่าตายไม่น่าตายช็อตนี้เกี่ยวได้ กำลังจะพากให้กำลังจะให้บทเอลสูเลย <laughs> กำลังจะบอกว่าเอลสูในเกมนี้ฝั่งเราใช้เป็นเอลสู ซึ่งเอลสูนี้มันดีก็คือมันยิงแรงแต่ข้อเสียของมันก็คือ DPS มันช้านะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี DPS จากไอ้นี่อยู่ ไปเลยฆ่าหลังรับหน้าให้เว้ยไม่มีใครมาฆ่ามันเลยเหรอฮะ ยิงดิเอ้วเอาไม่ตายเฉย ดูดด้วย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปผมตายแน่เลย ไม่ได้ฮะนาคอสเก็บ buff อยู่มันไม่ใช่นาคอสเรียวมา <laughs> นาคอสมันฝั่งตรงข้าม สวยงาม สวยงามอารามชอง โอเค โอเค baby อ้าวเดินแบบนี้ มานี่ครับผมมาให้เกี่ยวคอหน่อยครับบอกเลยว่าอาวุธเนี่ยเป็นของเพอร์ซิเอลส์อ้าวไป <laughs> เพื่อนขาอ่อนต่อหน้า เพื่อน ขอโทษผมไม่ได้ออกเกราะผมออกล้างในเกมนี้ โอ้โหใครจะไปเปลี่ยนทันวะ <laughs> ใครจะไปเปลี่ยนทันเนี่ย <laughs> ชึก เอลสูกำลังแบบ จะกลับบ้านไปนอนแล้วกำลังจะสบายแล้วเรียกได้ว่าลำแสงสวรรค์วิตุ่มเอลสูแบบแห้งเลยฮะ ขาอ่อนต่อหน้าเราเลยฮะ ไม่เป็นไรฮะเราจะแก้แค้นให้นายเองเอลสุ เอลสุนั่นไงโอ้โห ulti สวยนะเอ้ยน่าจะโดดแต่แรก ยังไงยังไง ช่วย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 ถึงที่สุด เกี่ยวคนนี้ไว้ เกี่ยวคนนี้ไว้อ่ะดูดมาดูดมา สุดท้ายโรลิออนเราก็ตายแล้วโรลิออนก็ตาย แล้วยังไงต่อไม่รู้โอ้โหเพื่อนนายก็ <laughs> เกิดมาแบบหน้าดูดโซ่อะไรขนาดนั้น ฮะเอาเดี๋ยวเขาไปตีเขาไปตีจัดเลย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 ตีตีเอารับให้เลยรับให้เลยปาดพื้นปาดพื้นสองรอบเอาเกี่ยว อัดจุดอัดจุดจุดจุด ฮอตนักใช่ไหมแกล็ก <laughs> บอกเลยว่าใน patch นี้เนี่ยแกล็กเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากๆนะครับผมแต่ เอาไว้ก่อนเรื่องฮอตนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอายังไงโอ้ย1 รุม 3โชว์ไปแล้วอุ้ยเกือบได้ เดี๋ยวมาแล้วตาย bye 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 เออลำแสงสวรรค์มา โอเคตัว Mina นี่มันคล้ายๆแกล็กเลยนะฮะมันเป็นแท้ง CC เหมือนกันนะครับผมแต่ข้อดีของ Mina ก็คือมัน คลุกเก่งมันคลุกเก่งเนี่ย ดึงเข้ามาแล้วก็มี skill stun ถึง2 skill นะครับผม ถามว่า skill ไหนบ้างพี่ ulti กับ skill 2นั่นเองนะฮะใครไม่รู้ก็ ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วฮะเกมเกิดเปิดมาทั้ง 3-4 ปีแล้วครับผมเอ้า เฮ้ยยศโอ้โหเกือบโดนอุ้ยดูดเฉยเอ้าฟิกดูดฟิกดูด ลองหน่อยไหม มาเนี่ยมาเนี่ยโอ้โห combo โอ้โหแล้วตายเลยครับ ไปละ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  ulti มา ulti หรือยัง ulti หรือยัง ulti แล้ว ulti แล้วใช่ไหมมานี่เอ้าอด ไม่ได้จะลาด ไม่ได้จะลาดขอโทษ ขอโทษจริงๆไม่ได้จะลาด จะเกี่ยวช่วยเฉยๆนะ skill เกี่ยวมัน damage เยอะขนาดนั้นเหรอโอ้โหเกี่ยวทีนี้ตายแห้งเหือด เลือดพร่านจังหวะนี้นะฮะ นี่สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเมื่อเรามาพร้อมกับเรียวมะก็คือเกี่ยว creep ออกมาแล้วให้เรียวมะแทงนะฮะ มาตีคองสเลดาร์กันเถอะเพื่อน ยัดเข้าไป บอกเลยว่าไม่ตายแน่นอนปาดดูเลือดโชว์ได้ไหมจืด Skill หนึ่งเวลา stack มันเต็มเนี่ยมันดูดเลือด2ฮิตนะครับผม2ฮิตนะฮะ ไม่ได้ดูดแค่ฮิตเดียวนะครับผมมันจะดูดแบบสวบๆสวบๆนะ เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่ามันจะปั่น2ฮิตด้วยนะแล้วการปั่น โอ้ยลืมบอกได้ยังไง ใครเข้าไปแล้วอ่ะ กูกำลังจะพากเลย กูกำลังจะพากเลย โอ้โห โอ้โห15 14 14 14หรือ5วะ5ปะนั่นน่ะอุ้ยรอดเฉยเหรอ ว้าว โอ้เป็นไปได้จังได HKA Outclass Outclass มานี่ มานี่ มันนักแข่งหรือเปล่าวะเนี่ยเอมิลี่คนนี้เนี่ยฮะ Outclass นี่ชื่อคุณๆนะฮะ HKA ด้วย นักแข่งปะวะ ใช่ปะผมเจอนักแข่งไหมเนี่ย เอาแคสเอาแคส เอ้ย ไม่โดน โอเค นักแข่งของเราไม่ตายเฉยเมื่อกี้ ตีเลยหรือเปล่า รอ ulti รอ ulti ulti แล้ว ulti แล้วใช่ไหมกระชากเสื้อ กระชากคอเสื้อมาคุย เฮ้ยเราจะล้างให้ เอาแคสของเรา ผมเพิ่งอ่านชื่อ ผมเพิ่งสังเกต เจอนักแข่งแล้วครับ จัดไปครับ หรือตัวปลอมก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ตัวปลอมตัวจริงก็ไม่ โอ้ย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 บ่งามเลยบ่งามเลย เอ้ย เจอเคียวของเทพเพอร์ซิอุสหน่อยเป็นไง เอ้ย เอ้ย ปืดปืดเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้วิ่งเป็นเพื่อนเลยนะ <laughs> วิ่งเป็นเพื่อนเลยครับโอ้โหพัดอุ้ย อุ้ย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ1,177หรือเปล่า หรือว่า1,777ดูไม่ทัน การปาดปื๊ดของเรา โอ้โห พอๆกับมาลอดเลยฮะ <laughs> เอาจริงความสามารถมันคล้ายๆมาลอดแหละ <laughs> แต่ผมว่ามาลอดใช้ง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะสำหรับไอ้ปั่นปั่นปั่นนะฮะแต่มีหน้ามันไวกว่านะไวกว่าแล้วก็รอบตัวด้วย ล่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นมีหน้าในแผ่นนี้นะฮะ11.8 ได้อันดับ 3 นะ อันดับ 1 เป็นโลริออนนะครับผมโลริออน assist เท่าเราเลยฮะ แต่ค่าอลังการงานเผือกมาก โอ้โห 7 ตัว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you let's bye bye.